เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
สามสองหนึ่ง
สวัสดีครับอ่าวันนี้นะครับพบกับพวกเราสองคนนะครับกับการภาคสนามปีที่แล้วเรามีชื่อรายการว่า อยู่ที่ไงนะครับ แต่ปีนี้เราเปลี่ยนชื่อรายการแล้วแล้วก็เปิดตัวครั้งนี้ที่แรกที่กาญจนบุรีเลย ตอนนี้เราก็อยู่กาญจนบุรีแล้ว นะครับกาญจนบุรีนั่นแหละครับ ชื่อรายการว่า
ก่อนสำรวจค่ะ
ชื่อรายการว่า
ภาพ
พาไป ล่อง ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตื่นเช้านะครับ เราออกเดินทางตั้งแต่เมื่อวานวันที่หกนะครับ ก็ตอนประมาณสองทุ่มครึ่งอ่า ตอนนี้เวลาแปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีนะครับ เราก็เดินทางมาถึงกาญจนบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ที่แรกที่เราจะไปนะครับ นั่นก็เป็นที่รำลึกถึง ทหารที่ผ่านการสงครามโลกครั้งที่สองมานะครับ ก็คือที่
สุสานสัมพันธมิตรดอนรักค่ะ
สุสาน ดอนรักนั่นเองครับ ก็เดี๋ยวเรามี mission ตลอดการเดินทางเลยนะครับ ก็ครั้งนี้เนี่ยเราทำ mission ในส่วนของตรายาตามหามังกรตัวสุดท้ายของนิสิตครูสังคมรุ่นที่ สี่สิบแปด นะครับ ก็ เมื่อคืนเรามี mission ไปแล้วในส่วนของเพื่อนข้างกายของเรานะครับ บางคนเนี่ยนอนท่าแปลกกันเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของ mission ตอนเช้าวันที่เจ็ดของเราครั้งแรกตอนสี่ตีสี่
ตีสี่ค่ะเพราะว่ากินอาหารเช้าตอนตีสี่ค่ะ
อ่าก็คือ อาจารย์อาจารย์ปลุกตั้งแต่สามโมงตีสามครึ่งเมื่อคืน นะครับ ก็ mission แรกตอนเช้าก็คืออาหารแรกของรายา แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีอีก mission หนึ่งเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเป็น mission อะไร เดี๋ยว เราไปดูบรรยากาศต่อไปกันนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ ตอนนี้เราเดินทางมาอยู่ที่
สุสานสัมพันธมิตรดอนรักค่ะ
สุสาน สุพันธมิตรดอนรักนะครับ ก็ตอนนี้เราปล่อย mission ให้เพื่อนอีกแล้ว นั่นก็คือ mission
นั่นก็คือ หลุมที่ชอบ
หลุมนี้ที่ใฝ่ฝันนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆก็กำลังทำหลุมกันอยู่นะครับ อ่า ไปดูว่าหลุมของเขาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในคลิปวิดีโอนะครับ อ่า ตอนนี้นะครับเพื่อนๆของเราก็พยายามหาหลุมที่ใฝ่ฝันกันอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกับเฮดสาขาของเราเรารักษาการนะครับ ตอนนี้ เอาร่มออกไม่ได้ อ่า เป็นไงบ้างวันนี้มาพาเพื่อนๆมา
อ่าวันนี้ก็มาหาหลุมที่ชอบกันนะครับ ตอนนี้ผมว่าทุกคนจะมีหลุมในใจกันทุกคนแล้วนะครับ
ก็
ก็รู้สึกว่าอินรู้สึกแบบชอบแล้วก็
เลือกที่จะไปถ่ายกับหลุมนั้น
ใช่ครับใช่แต่คนคนนั้น ก็วันนี้รู้สึกแบบมาแล้วก็ได้ความรู้ด้วยนะครับ แบบแต่ละหลุมมันจะมีสัญลักษณ์มีลักษณะที่แบบแตกต่างกัน ก็โอ้อยากรู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะ
ไปถาม
ถามธนาคารชานันใช่ครับเราได้การ
ชานันเออนักวิชาการชานันนะครับ
ใช่ครับเราได้เก็บรูปไปแล้วครับ ว่าถามว่าไอ้สัญลักษณ์นี้นะครับ หมายความว่าอย่างไรครับ
ครับ ก็ตอนนี้ก็เพื่อนๆก็กำลังทยอยทำ mission แล้วก็ไปถ่ายรูปกันนะครับ ก็บ๊ายบายเจอกันงานหน้า
ทุกคนครับตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่สถานที่ที่สองที่เรามาแวะกันนั่นก็คือสะพานข้ามแม่น้ำแควครับซึ่งสะพานนี้นะครับสร้างขึ้นในระหว่างสงครามโลกครั้งที่สองเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางรถไฟของกองทัพญี่ปุ่นจากสถานีชุมทางหนองปลาดุกอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีครับแล้วก็ไปเมืองทันบูชายันนะครับประเทศพม่าซึ่งสร้างทางรถไฟเส้นทางดังกล่าวเนี่ยบางแห่งเนี่ยได้มีการทำสะพานข้ามน้ำลึกแล้วก็เชี่ยวกรากนั่นเองครับซึ่งกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยได้เลือกสร้างสะพานแม่น้ำแควใหญ่ที่บริเวณบ้านท่ามะขามนะครับ และนี่ก็ถือเป็นว่าสถานที่ที่สองที่เราครูสังคมเนี่ยได้เรียนรู้นะครับแล้วก็รำลึกถึงความเป็นมาของสะพานนี้นะครับและที่ที่สามที่เราจะไปกันเดี๋ยวเรามารอดูกันว่า หลังจากที่เราเนี่ยอยู่บนบกไปแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะพาเราไปที่ไหนต่อนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีครับพบกับพวกเราสองคนนะครับ ในรายการที่มีชื่อว่าพาไปล่อง ครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่แพเมืองกาญนะครับ เพื่อนๆบางส่วนเนี่ยก็แบ่งกันไปเล่นน้ำนะครับ ตามแพนะครับ แล้วก็มีบางส่วนที่ขึ้นไปอาบน้ำแล้วนะครับ แล้วก็ที่เดินอยู่ด้านหลังนี้ไม่ใช่ใครนะครับเขาเปลี่ยนชื่อทุกวินาทีมากไม่ว่าจะเป็นในชื่อแรกตอนอยู่
ใช่ค่ะ
มหาวิทยาลัยชื่อว่า
อีเตเต้ค่ะ
อิซาเบลล่า
เตเต้แล้วเปลี่ยนมาเป็น
อีเตเต้ก่อนนะคะอิซาเบล
อิซาเบลล่า
และตอนนี้เขาชื่อ
ล่า อีราร่าค่ะโอ๊ย
คริสติน่า
อ๋อ
คริสติน่
คริสติน่าเหรอคะ
อ๋อคริสตา
า
อ๋อนึกว่าชื่อราร่านะ
เนี่ย อ่า
แล้ว
คะ
เมื่อตอน
ก็เปลี่ยนอีก
ใช่เขาเปลี่ยนชื่อทุกวินาทีมากเดี๋ยวก็รอดูคืนนี้ว่าเขาจะชื่ออะไรนะครับ
เป็นวาเลนติน่า
แต่ ในคืนนี้เนี่ยเราก็จะมีกิจกรรมในส่วนของการแสดงละครนะครับ ก็เป็นละครที่เกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ ถึง สี่ กลุ่มด้วยกันตามธีมของเราที่มีในส่วนของธีมรายานั่นเองครับ แล้วก็เมื่อตอนเช้าเราไปไหนกันบ้างครับ
เมื่อเช้านะคะเราก็ได้ไปแวะกินอาหารเช้าตีสี่ค่ะที่ครัวคุณต้นค่ะ
อ่าแล้วก็ทำภารกิจแรกของเช้าวันนั้นนั่นก็คืออาหารมื้อแรกของรายานะครับ แล้วก็ภารกิจที่สองเราไปเริ่มกันที่
สุสานสัมพันธมิตรดอนรักค่ะ
สุสาน อ่าซึ่งบริเวณอย่างนี้ก็เป็นสุสานอังกฤษของคุณกาญจนบุรีนั่นเองที่เขาได้ชื่อกันมานะครับ ก็เป็นการระลึกถึงพวกเราก็ได้ไปทำภารกิจอีกหนึ่งภารกิจนั่นก็คือภารกิจที่ว่า เอาพูดไม่ได้เซ็นเซอร์คำนิดนึง
เซ็นเซอร์คำนิดนึงนะคะ
แล้วก็ต่อไปเราก็ไปในส่วนของสะพานนะครับ สะพานมรณะหรือว่าสะพาน ข้ามแม่น้ำแควนะครับ ก็ส่วนนี้ก็มีการไปถ่ายรูปแล้วก็เดินชมทัศนียภาพของจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองครับ
ดีค่ะใช่
แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่
แพกาญจนบุรีที่ไซโยกค่ะ
อ่าตอนนี้นะครับก็เพื่อนๆก็มีคนมายืนรออยู่ข้างเราแล้วนะครับเขาไม่ลงเล่นน้ำแต่เขาเป็นดีเจนะครับ
เขาเป็นดีเจของค่ำคืนนี้ค่ะ
เอ อ เป็นไงบ้างครับวันนี้
ถ้าถ้าหายใจไม่ออกกรุณาบอกภูมินนะคะ
ก็ ครับก็ <coughs> ดูเห็นเพื่อนๆเขาเล่นน้ำก็มีความสุขแล้วนะครับเพราะว่าครั้งหนึ่งในชีวิตที่เราได้เห็นสภาพจริงแล้วก็สิ่งแวดล้อมจริงๆนะครับแล้วก็ค่ำคืนนี้ไม่รู้ว่าจะมีการแสดง สี่กลุ่มไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงรอติดตามชมอีกครั้งนะครับแต่ตอนนี้ผมขออนุญาตแบบน้ำก่อนขอบคุณครับ
อ่าได้กลิ่นตุ่ๆแล้วนะครับ
อ่า
เพราะว่าเราไม่อาบน้ำกันตั้งแต่เมื่อคืนแต่เราสองคนอาบยัง
แต่ อาบน้ำอาบแล้วอาบน้ำแล้วค่ะ
สภาพน่าจะอาบแล้วนะครับ แล้วก็ด้านหลังของเรานะครับ เพื่อนก็กำลังนั่ง จิบน้ำเปล่าชมทัศนียภาพอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าค่ำคืนนี้เราจะมีกิจกรรมยังไงบอกเลยว่าที่แพงนี้นะครับแสงสีพร้อมแล้วก็ในส่วนของอาหารนะครับก็พร้อมมากแล้วก็ที่พักก็พร้อมนะครับตอนนี้อาจารย์เราก็ขึ้นไปพักผ่อนอยู่แล้วก็เดี๋ยวมาพบกับกิจกรรมกลางคืนของพวกเราใน อี ดี ยู โซ สี่แปด นั่นเองครับก็เดี๋ยวมาเจอกันกลางคืนนี้นะครับบ๊ายบาย
ครับหลังจากที่อาจารย์ปล่อยให้เราเนี่ยเล่นน้ำกันอย่างมีความสุขแล้วนะครับ นอกจากนี้ยังภาคกลางคืนเนี่ยอาจารย์ก็ยังปล่อยให้พวกเราเนี่ยทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงละครเพื่ออนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทั้งสี่กลุ่มนะครับ รวมถึงการเล่นเกมสันทนาการต่างๆนะครับ ถือได้ว่าเป็นกลางคืนที่ได้ปลดปล่อยแล้วก็มีความสุขร่วมกันเป็นอย่างมาก แล้วก็ได้องค์ความรู้ในฐานะครูสังคมต่อการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ และนี่ก็คือของแปลกๆของสาขาสังคมเรานั่นเองครับ ไปติดตามชมความสนุกสนานกันได้เลยครับ
ค่ะ พวกเรานะคะมาในธีมสีแดงก็คือขยะอันตรายนั่นเองค่ะ เป็นเป็นอันตรายทั้งต่อมนุษย์และก็สิ่งแวดล้อมนะคะ เช่น หลอดไฟ และก็จากสารเคมีต่างๆ
หลังจากที่อาจารย์ปล่อยให้เราเนี่ยได้ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเพื่อการอนุรักษ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากนี้อาจารย์ยังปล่อยไฟให้กับเราในการดำเนินชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการทำงานกลุ่มร่วมกันนะครับ ผ่านกิจกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็อาจารย์เนี่ยยังให้ข้อคิดต่างๆในการทำงานร่วมกัน
สังขยาน่ารักเวอร์
การส่งสารที่ดีนะครับ จากคุณครูสู่นักเรียนอีกด้วยนะครับ ถือเป็นการเรียนรู้ร่วมกันอีกทางหนึ่งนั่นเองครับ และแล้วเวลาที่ทุกคนได้ปลดปล่อยกันนะครับ นั่นก็คือเวลาช่วงสุดท้ายเพียงแค่ไม่ถึง สอง ชั่วโมงนะครับ อาจารย์ก็ยังปล่อยพวกเรานะครับ เนื่องจากว่าแพ้เนี่ยมีข้อจำกัดด้านการพักผ่อนนะครับ ก็เลยมีการสันทนาการแล้วก็กิจกรรมร่วมกันเล็กๆน้อยๆนะครับ เป็นปาร์ตี้ในรอบกลางคืนนั่นเองครับ ถือได้ปลดปล่อยนะครับ หลังจากที่เราเนี่ยเรียนกันมาอย่างหนักทำกิจกรรมอย่างหนักในช่วงของชีวิตการเป็นนิสิตปีสองเอกสังคมนั่นเองครับ ไปดูบรรยากาศกันเลยครับ
อะไร อ๋อ กูมาปลุกที่นอน
อ๋อ สวัสดีครับเช้าวันที่สามของการเดินทางภาคสนามของเราวันนี้นะครับก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่แพเหมือนเดิมเพิ่มเติมก็คือกระเทยมาอาบน้ำแล้วน้ำไม่ไหลงงมากกระเทยตื่นตั้งแต่ตีห้ากันหมดเลยแล้วที่สำคัญ
ไหน
ทุกคนมาพร้อมกัน
ไม่ไม่รู้เลย
และน้ำไม่ไหล
เอาแล้วเธอเห็นทำไมเธอไม่บอกอ่ะฉันไม่ที่รู้ ฉันใส่
เวลาบนแพช่างผ่านไปเร็วมากนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะขึ้นไปบนบกนะครับ เพื่อที่จะไปในยังสถานที่อื่นๆที่เราได้วางแผนกันไว้นะครับ ตามเส้นทางที่เราวางแผนไว้ ดูว่าพวกเรานั้นจะต้องไปศึกษาภาคสนามในส่วนไหนต่อนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศแพบนกลางนั่นเองครับถือได้ว่าสงบมากแล้วก็ทำให้พวกเราได้มีความรู้ด้วยรวมถึงได้เรียนรู้แล้วก็เห็นทางด้านภูมิศาสตร์กายภาพบนอ่าแม่น้ำแควนั่นเองครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับพวกเราก็อยู่ในการพาไปล่อง
ไป ตอนนี้นะคะเรากำลังขึ้นฝั่งค่ะ
วันนี้
แล้วก็แล้วก็ไปวัดกันต่อใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับก็ถือว่าทริปนี้สนุกมากเมื่อตอนเช้ารีวิวหน่อยตอนเช้าเราไปรออาบน้ำตั้งแต่ตีห้าครึ่ง
ตีห้าครึ่งค่ะ แต่ว่าเกิดปรากฏการณ์อะไรคะ
น้ำไม่ไหล
น้ำไม่ไหลค่ะเก่งมาก อันนี้ดิฉันติดในห้องน้ำหนึ่งชั่วโมงค่ะ
งงมากแล้วบางคนถูสบู่อยู่ที่หน้าเอาล้างหน้ากันอยู่แล้วอยู่ดีๆก็ไม่สามารถล้างได้ต่อก็ทริปนี้สนุกมากสำหรับอยู่บนแพเดี๋ยวเราจะไปขึ้นอยู่บนฝั่งกันต่อนะครับก็เรื่องราวจะเป็นยังไงก็รอติดตามตอนต่อไปก็ขอบคุณแพอิงฟังมากๆที่ดูแลพวกเราอย่างดีแบบดีที่สุดเมื่อคืนสนุกสุดตอนเช้าก็สนุกสุดอีกนะครับก็บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันบนฝั่งครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่าสวัสดีอีกแล้ว
สวัสดีอีกแล้วนะคะเจอกับพวกเราสองคนแน่ๆเนาะอยู่ในรายการอะไรคะ
พาไปล่องตอนนี้เราก็พามาล่องขึ้นเขาก็ไม่ใช่เขาเลยเขาไหมเขาก็ได้เพราะเขาไม่รัก
ขึ้นเขา เขาเลย ก็ขอให้เป็นแค่คนคุยนะคะ
เจ็บก็ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปสังขบุรีนะครับก็ตอนนี้ก็เพื่อนๆก็เริ่มทยอยรับประทานอาหารกันแล้วแล้วก็ระยะทางก็แบบอาจจะแบบโคลงเคลงนิดนึง
ใช่ค่ะเพราะว่ากำลังรับประทานอาหารเที่ยงกันอิ่มๆเลย แล้วก็มาขึ้นเขา เพราะฉะนั้นก็จะรู้สึกโคลงเคลงค่ะ
และที่สำคัญ ไข่ดาวพลิกไปพลิกมาเมื่อกี้ตอนเดินทาง
ใช่ค่ะ ซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายค่ะ
แล้วก็เจอด้านหลังคือโวยวายเก่งมากไม่รู้ทำไม
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เป็นกระเทยนะคะ
ก็
กระเทยตัวแม่แต่หน้าเหมือนพ่อ
เท่านั้นเอ้าก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูบรรยากาศรอบๆทั่วไปนะครับว่าเป็นยังไงที่สำคัญอย่าลืมพกยาดมตราโปยเซียนมาด้วยนะครับไม่ได้เป็นสปอนเซอร์แต่ว่ามันจำเป็นจริงๆ
แก่มากพิธีกรชายแก่มากเลยงงมากแก่เวอร์
อ่าสัญญาณมือถือก็ไม่มีเรียบร้อยแล้วตอนนี้โอเคครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่เจดีย์สามองค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่เราผ่าวิกฤตเขามาบางคนเนี่ยคือแอบ
ค่ะ เจดีย์สามองค์ค่ะ ประมาณสามพันแปดร้อยโค้งค่ะ
เกินแล้วแม่เกินไม่รู้เท่าไหร่นะครับเราก็ไม่ได้นับเหมือนกันเพราะว่าหลับกันอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราแพนกล้องไปดูดีกว่านะครับไปกันเลยปิดหน้านิดนึง
พอย้อนแสงอ่ะไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะคะ
ย้อนแสงไม่ได้ครับ อ่าก็อย่างที่บอกไปนะครับตอนนี้เพื่อนๆก็เดินไปซื้อของกันอยู่อาจารย์ให้เวลาสามสิบนาทีก็แบบดูเดือดนิดนึงนะครับ
แดดร้อนมากค่ะจะบอกว่าร้อนมากๆเลย
ใช่สามสิบนาทีนะครับร้อนแบบร้อนสุดนะครับแล้วก็นอกจากนี้นะครับเพื่อนๆก็ได้ถ่ายรูปกันเก็บเป็นที่ระลึกนะครับแล้วมาเจอกันที่ต่อไปนะครับบ๊ายบาย
ใช่ค่ะ บ๊ายบาย
และสถานที่ต่อไปที่อาจารย์ได้พาเราไปนั่นก็คือวัดวังวิเวการามหรือวัดหลวงพ่ออุตตมะนั่นเองนะครับซึ่งตั้งอยู่ตำบลหนองลูอำเภอสังขบุรีจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองครับซึ่งเรามาทำความรู้จักกับวัดแห่งนี้กันสักหน่อยนะครับหรือวัดวังวิเวการามวัดหลวงพ่ออุตตมะเนี่ยสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก โดยหลวงพ่ออุตตมะชาวกะเหรี่ยงและก็ชาวมอญในบริเวณบ้านวังกะลาต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า ได้รับอนุญาตให้ขึ้นทะเบียนเป็นวัดวังวิเวการามนะครับตามชื่อของอำเภอเก่าของอำเภอวังกะ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้ก่อสร้างเขื่อนเขาแหลมหรือเขื่อนวชิราลงกรณ์วัดวังวิเวการามจึงได้ย้ายมาอยู่บนเนินเขาในปัจจุบันแห่งนี้เนี่ยเราจะสัมผัสถึงบรรยากาศวัดพม่าโบราณเก่าแก่เลยเพราะว่าสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่เนี่ยเป็นศิลปะพม่ามอญนั่นเองครับโดยจุดเช็คอินที่สำคัญจุดแรกนั้นก็คือเราได้ไปกราบสักการะสังขารหลวงพ่ออุตตมะในบริเวณปราสาทมอญที่สวยงามนั่นเองครับนอกจากนี้จุดเช็คอินที่สองที่เราจะไปนั้นก็คือการสักการะหลวงพ่อขาวเป็นพุทธรูปหินอ่อนปางมาราวิชัยหนักเก้าตันนั่นเองครับจุดต่อไปนั้นก็คือการแวะสักการะขอพรเยี่ยมชมเจดีย์จำลองพุทธคยานั่นเองครับ หลังจากที่เราได้รับความรู้กันพอสมควรแล้วนะครับ ต่อไปเป็นการเดินทางเส้นทางธรรมชาติจริงๆ เพราะว่าอาจารย์บอกว่าทางนี้เป็นทางลัด ก็ถือได้ว่าระทึกใจมากแล้วก็เห็นถึงความสามัคคีระหว่างเพื่อนๆนะครับ โดยระหว่างทางเนี่ยกลุ่มผู้ชายนะครับก็จะช่วยพยุงผู้หญิง กลุ่มผู้หญิงก็จะช่วยพยุงกลุ่มผู้ชายนะครับ เพื่อให้ได้ลงไปถึงด้านล่างบริเวณที่ขึ้นเรือเพื่อที่จะล่องเรือไปชมวัดต่างๆ ที่ได้จมน้ำไปนั่นเองครับ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับ เราก็ได้ล่องของจริงนะครับ ก็คือเราจะพาเรือมาไปอาจารย์เรียกแล้วครับ ไปทุกคน
เมื่อกี้นะคะ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ เกือบหลาดค่ะ รู้จักไหมคะเกือบหลาดค่ะ
หลังจากที่เราไปวัดไทยแล้วก็ไปวัดมอญมาแล้วนะครับ แล้วก็เรามากลางลัด แล้วมันก็เกือบกิดค่ะ เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนๆก่อน
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปล่องแพค่ะ
ไปชมบรรยากาศการแวะสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ แล้วก็ล่องเรือชมธรรมชาติต่างๆ นั่นเองครับ นี่ก็คือบรรยากาศที่พวกเราเก็บมาฝากทุกท่านครับ
หลับตาลงก็คิดถึงคนที่อยู่ตรงนี้ตลอดมาช่วงเวลาที่เราจับมือและมอบความรักก็จากลายิ้มที่ผมเคยมองทุกวันคำที่คุณบอกพูดทุกครั้งฉันคิดถึงเธอจริงๆ
ทริปนี้ให้อะไรกับคุณ
ให้สุขภาพที่แข็งแรง ออกกำลังกาย
เดินเป็นดาวเลย